สวัสดีครับวันนี้ทางช่องlongdooของเรานะครับ ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวที่ทะเลนะครับ หาดค่ายมหาเจษฎาราชเจ้านะครับ ซึ่งเป็นหาดทรายที่สวยงามและก็สงบปลอดภัยมากนะครับ อาหารทะเลสดก็มีอยู่ ขายใกล้ๆนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่หาดค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้านะครับ เป็นชายหาดที่อยู่ในพื้นที่ของ กองพลนาวิกโยธินนะครับ ค่ายพระมหาเจษฎาราชนะครับ ซึ่งบรรยากาศเงียบสงบนะครับ ชายหาดก็ราบยาวนะครับทรายละเอียดมากนะครับ ลมพัดเย็นสบายปลอดภัยนะครับ เพราะอยู่ในค่ายทหารนะครับ เท่าที่ผมได้ไปเมื่อประมาณช่วง เดือนเมษายนนะครับ ก็บรรยากาศดีมากนะครับ ชายทะเลเงียบสงบ แล้วก็ เป็นสถานที่จะได้ว่าปลอดภัยนะครับ เหมาะที่จะกางเต็นท์นะครับ ใครที่ อยากจะมาคนเดียวหรือมา2คนนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ปลอดภัยมากนะครับ ไม่ว่าหญิงหรือชายนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่จะมีน้องๆทหารนะครับ นาวิกนะครับ เดินดูตรวจตาตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ทุกอย่างนะครับดำเนินการโดยทหารล้วนๆนะครับ ตั้งแต่การขายของในร้านค้าของชำนะครับ ดูแลห้องน้ำจัดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ก็จะมีทหารดูแลนะครับ ซึ่งในค่ายนี้ ถือว่าปลอดภัยมากนะครับ เท่าที่ผมไปดูนะครับ ก็ลอง แวะไปเที่ยวดูนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็ดีนะครับ หรือใครที่อยากจะหาปลานะครับ ตรงหาดนี้ก็แนะนำให้หาปลา มาต้มรับประทานได้ หรืออยากจะ ทำอาหารด้วยอาหารทะเลสดๆที่หาเองนะครับ ก็ มีที่ดักปลาหรือแหก็มาหว่านได้นะครับ เพราะว่าผมได้ถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ อนุญาตให้หว่านได้นะครับ หว่านแหได้นะครับ หาปลาได้นะครับ ในที่นี้ก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำจืดก็มีนะครับ สวยนะครับสระน้ำสะอาดนะครับ ก็มีคิดค่าบริการนิดหน่อยนะครับ มีห้องพัก ให้เช่า อะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็โทรไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ก็ขึ้นที่ Google นะครับ หาดเจษฎาราชเจ้านะครับ ก็จะขึ้นเลยนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรให้พร้อมนะครับสำหรับใครที่ไปก็ให้เตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมนะครับ ที่จะค้างแรมนะครับ ปลั๊ก สายไฟต่อพ่วงยาวๆนะครับ เพื่อที่จะไปต่อพัดลมนอน หรือหุงหาอาหารใช้ไมโครเวฟอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ นำไปเลยนะครับ เพราะว่ามีสายไฟรับบริการนะครับ ที่ทางค่ายทหารเตรียมไว้ให้นะครับ แล้วก็จะมีค่าเก็บ บริการเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งหาดนี้นะครับจะได้ว่าเป็นหาดที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ ใน เขตชลบุรีนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ในค่ายทหารนะครับ หญิงๆนะครับ ก็แนะนำไปนอนค้างคืนได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ทหารมีตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็ กดติดตามกดแชร์ไว้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ